ต้องทำไม วันนี้ที่มายื่นเรื่องให้ตรวจสอบพรรคประชาชนเรื่องอะไร
ครับ พี่น้องสื่อมวลชนและ ประชาชนทุกท่านนะครับว่าวันนี้ผมราเชน ตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่นะครับเข้ามายื่นกับประธาน กกต.คือท่านอิทธิพล บุญประคองนะฮะเพื่อให้ตรวจสอบ ข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินบริจาคของพรรคประชาชนนะครับว่า ในเงินบริจาคของพรรคการเมืองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีบัญชีอยู่3บัญชี นะครับเงินบริจาคก็มี บัญชีพรรคการเมืองบัญชีที่รับบริจาคแล้วก็บัญชีของเงินอุดหนุน โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยประชาชนที่ประสงค์ที่จะบริจาคให้กับพรรคการเมืองเนี่ยก็สามารถบริจาคได้โดยตรงเลยเข้าบัญชีที่เปิด กับ ธนาคารพาณิชย์ทั่วๆไปเมื่อเปิดบัญชีธนาคารพาณิชย์ปุ๊บเนี่ยมีระยะเวลากำหนดเนี่ยภายใน7วันต้องส่งสมุดบัญชีหน้าบัญชีนี้ให้กับกกต.ไว้เป็นหลักฐานนะครับอันนี้ก็เป็นปกติที่พรรคการเมืองทั่วๆไปเนี่ยเขาปฏิบัติกันอย่างถูกต้องมาตลอดแต่บัดนี้ปุ๊บเนี่ย มีการแถลงจาก กรรมการบริหารพรรคประชาชนบอกว่ามีการบริจาคเงินเนี่ย ของพรรคประชาชนเนี่ยต้องผ่าน บริษัทกลางก่อนแล้วถึงจะบริจาคให้กับบัญชีของพรรคประชาชนอันนี้ทางผมตั้งข้อสังเกตและก็ข้อสงสัยว่าทำไมจึงต้องมีบริษัทกลางบัญชีกลางรับเงินบริจาคก่อนแล้วค่อยนำส่งให้กับบัญชีของพรรคประชาชน แล้วถามว่าคำถามว่าดังนั้นบัญชีที่เป็นบัญชีกลางเนี่ยจะตรวจสอบการโอนเงินเนี่ยได้อย่างไรตรวจสอบได้หรือไม่ทางกกต.เนี่ยต้องดำเนินการและในการตรวจสอบบัญชีนั้นปุ๊บเนี่ย สามารถตรวจลงไปลึกว่ามันมี บุคคล ต้องห้ามในการบริจาคให้กับพรรคการเมืองหรือไม่ในมาตรา 24 ถูกไหมฮะ ว่าบุคคลต่างด้าวบุคคลที่ไม่ใช่สัญชาติไทยเนี่ยถือว่าเป็นข้อห้ามในการที่จะบริจาคให้กับพรรคการเมืองอันนี้ทางผมก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเพื่อความโปร่งใสในการทำกิจกรรมทางการเมืองภาพลักษณ์ของพรรคการเมืองทั่วๆไปเนี่ยต้องได้รับการตรวจสอบในทุกมิติผมก็ทำหน้าที่ที่มาตั้งข้อสงสัยให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งช่วยตรวจสอบประเด็นนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เท่าเทียมกันในทุกมิติครับ
แล้ววันนี้หลักฐานที่นำมาให้กกตตรวจสอบที่เขาบอกว่าจะต้องมีตัวกลางก่อนที่จะโอนเข้ากับบัญชีกลาง
คือหลักฐานนี้ปุ๊บเนี่ยตามที่เราทราบอยู่ว่าเขาแถลงสื่อว่าเขาได้ทำหนังสือถึงกกต.และกกต.อนุญาต นะฮะผมก็ใช้ประเด็นตรงนี้มาตั้งคำถามสอบถามกับกกต.ว่า ถ้าบัญชีอย่างนี้ทำได้หรือแล้วกกต.อนุญาตไปได้อย่างไรและวิธีการตรวจสอบกกต.จะตรวจสอบกับธนาคาร พาณิชย์ เหล่านี้อย่างไร ในเมื่อถ้าหากว่ามีบุคคลต้องห้ามบริจาคให้กับพรรคการเมืองแต่ว่ามันเป็นบัญชีที่ถูกกลั่นกรองมาก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมดังนั้นก็อยากให้กกต.เนี่ยทำความกระจ่างให้กับสาธารณชนโดยการตรวจสอบว่ามันมีบุคคลต้องห้ามได้บริจาคให้กับพรรคการเมืองหรือไม่ถ้ามีการบริจาคให้กับพรรคการเมืองก็ต้องถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายดังนั้นกกต.ต้องเร่งดำเนินการให้กระจ่าง ต่อสาธารณชนนะครับ
ตามหลักการหรือว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วค่ะมันสามารถที่จะโอนเข้าบัญชีกลางเพื่อที่จะส่งไปที่บัญชีพรรคการเมืองทอดหนึ่งได้หรือเปล่า
ทางที่เขาแถลงเขาบอกเขาทำเรื่องขออนุญาตจากกกต.แล้วนะครับแต่ว่าวิธีปฏิบัติทั่วๆไปเนี่ยผมเชื่อได้ว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนเขาทำ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะโอนตรงให้กับพรรคการเมืองเลยเพราะบัญชีที่เปิดเนี่ยที่เปิดมาทุกบัญชีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบัญชีอุดหนุนบัญชีเงินบริจาคบัญชีสมาชิกเนี่ยนะเขาต้องระบุชัดเจนเลยว่าเป็นบัญชีเพื่ออะไร นะฮะแล้วทุกเดือนจะต้องไปอัปเดตแล้วทุกปีต้องทำงบดุลแล้วกกต.ต้องส่งให้กกต.ตรวจสอบด้วยทุกเดือนไปแล้วการที่มีบัญชีกลางอย่างนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่ามีบัญชีกลางในการรับบริจาคก่อนตามที่พรรคประชาชนเขาแถลงกรรมการเขาแถลงนะครับดังนั้นผมก็เลยตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับเพื่อให้กกต.เนี่ยดำเนินการเรื่องนี้ให้ถูกต้องและก็ตรงไปตรงมา ประเด็นสำคัญก็คือว่าเกรงว่าจะมี บุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติในการบริจาคให้กับพรรคการเมืองเนี่ย ปะปนอยู่ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังมีบุคคลที่อายุแค่16ปีต่ำกว่า18เนี่ยเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลได้ดังนั้นก็อาจจะมีประเด็นเหล่านี้หลุดเข้าไปได้เหมือนกันจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ยดังนั้นผมจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามายื่นให้กกต.ตรวจสอบเรื่องนี้โดยด่วนนะครับแล้วก็ขอให้กกต.เนี่ยโปรด ชี้แจงต่อสาธารณชน ให้เป็นที่กระจ่างด้วยนะครับ
กรณีที่ให้กกตชี้แจงก็คือเรื่องของการพิจารณาอนุญาตให้เข้าไปดำเนินการโดยใช้บัญชีคนกลาง
ข้อที่1ครับว่ามีอำนาจทำได้จริงหรือไม่ตามที่เขากล่าวอ้างถูกไหมถ้าเกิดทำได้จริงปุ๊บเนี่ยประเด็นต่อมาว่าแล้วจะตรวจสอบบัญชีตรงนั้นได้หรือไม่ อนุญาตไปแล้วเนี่ยมีข้อกำหนดว่าให้ส่งบัญชีนั้นมาให้กกต.ตรวจสอบ แล้วกกต.มีอำนาจทางกฎหมายที่จะเรียกตรวจสอบบัญชีบุคคลภายนอกหรือไม่ และในบัญชีกลางเนี่ย เราไปตรวจสอบได้หรือเปล่าว่ามีบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะสนับสนุนพรรคการเมืองบริจาคให้กับพรรคการเมือง สองประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญครับโดยเฉพาะประเด็นหลัง นะฮะที่มีบุคคลต้องห้ามบริจาคเข้ามาหรือไม่อันนี้ต้องเร่งตรวจสอบโดยด่วนครับ
ถ้าอย่างในกรณีที่เด็กอายุต่ำกว่า เด็กอายุ 16 ค่ะที่ถ้าเกิดว่าเขาบริจาคเขาสามารถบริจาคได้นะคะเพราะว่าเขาก็อ้างว่าพรรคของเขาเป็นพรรคของประชาชน
ครับ ต้องตรวจสอบครับต้องตรวจสอบครับต้องไปดูข้อกฎหมายนะครับว่าอายุ 16 เนี่ยบริจาคได้ไหมถูกไหมบริจาคในลักษณะไหนบริจาคอย่างไรอันนี้เป็นประเด็นครับซึ่งความจริงกฎหมายเขาวางกรอบไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ทุกอย่างเนี่ยในทุกมิติเนี่ยต้องโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้
ถ้าหากมีการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการกระทำ ที่ฝ่าฝืนกับกฎหมาย จะมีลักษณะโทษยังไงคะ
คือผมอันนี้ในรายละเอียดนี้ลงลึกเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของกกต.ครับเพราะว่ากกต.เนี่ยมีพรบของกกต.มีกฎหมายของกกต.เองครับว่าจะถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่จะถึงขั้นที่จะต้องลงโทษสั่งปรับเพราะกกต.เขามีมาตรการเบาไปหาหนักอยู่แล้วนะปรับตั้งแต่ 50,000 แล้ววันละพันจนกว่าจะแล้วเสร็จแล้วแต่กรณีแล้วแต่ประเด็นไปแล้วจะยุบพรรคหรือไม่นี่ก็ต้องอยู่ที่กฎหมายของกกต.ครับ
ต้องขีดเส้นขีดกรอบให้กกต.จะต้องดำเนินการให้เร่งด่วนภายในระยะเวลาเท่าไหร่
คือเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยกกต.ต้องดำเนินการทันทีเลยฮะต้องดำเนินการทันทีแล้วต้องตอบโจทย์ต้องตอบคำถามให้กับสังคมได้กระจ่างภายใน3วัน7วันด้วยซ้ำไปเพราะมันเป็นเรื่องไม่ยากก็เรียกเอกสารมานะฮะถ้าใช้อำนาจของกกต.เรียกเอกสารมาแล้วก็ตรวจสอบว่ามีบุคคลต้องห้ามหรือไม่ถ้ามีบุคคลต้องห้ามก็ต้องดำเนินการทันทีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยืนยันว่าต้องกกต.ต้องดำเนินการทันทีครับ
ที่เรามายื่นเนี่ยไม่ได้เป็นการสกัด พรรคประชาชนใช่ไหม
คือผมนำเรียนนี้ครับว่าผมเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองโดยรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจไม่ใช่นักร้องนะมีอำนาจในการตรวจสอบทุกองค์กรด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผมย้ำนะครับว่ารัฐธรรมนูญระบุไว้เลยครับว่ากรรมการบริหารพรรคการเมืองทุกพรรคสามารถตรวจสอบทุกองค์กรด้วยความบริสุทธิ์ใจได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญครับไม่มีเจตนาครับถ้าเจตนาอย่างเดียวก็คือว่าทำให้ทุกพรรคการเมืองนั้นโปร่งใสและเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนอย่างแท้จริง ทำให้มันเกิดความสะอาดให้พรรคการเมืองเนี่ยมีความน่าเชื่อถือในสังคมปัจจุบันมากขึ้นครับ
ที่ช่วงนี้จะไปเหลือไหน
ทำไม
แล้วก็